น้องใยไหมจะมาทำส้มตำกันนะคะ
ตำส้มตำมีอะไรบ้างค่ะ แนะนำเลย น้ำปลาเราจะทำจากเอาน้ำเปล่านะคะ แทนน้ำปลาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้อะไรคะ
ผักค่ะ
ไม่ใช่ เป็นกะหล่ำแต่ว่าเราจะเอาแทนเป็นเส้นมะละกอ อันนี้เป็น
น้ำตาลเพราะว่าเราเราทำเป็นเป็นดินเพราะว่าเราไม่เราไม่มีน้ำตาเรามีน้ำตาลแต่แม่บอกว่าไม่ให้เล่นของจริงค่ะ
อ่า ตัวนี้เป็นดินทรายนะคะ เราจะใช้แทนน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพุทราเราจะใช้แทนมะเขือนะคะ ตัวนี้เป็นผักบุ้ง เราจะใช้แทนเป็นเม็ดพริกนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดอกคุณนายตื่นสาย แล้วก็จะใช้แทน
ต่อคะแนนตื่นสาย
มะเขือเทศนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเริ่มตำกันเลยแม่ค้า
ใส่
ขอตำลาวแซ่บๆนะคะแม่ค้า
ค่ะ
ตำเลยค่ะ อ้าว ใส่เส้นมะละกอก่อนละคะ ไม่ใส่พริกก่อนละคะ
ใส่ไส้มัน
เขาต้องใส่พริกก่อนไม่ใช่เหรอคะ
โอเคค่ะ
อ่ะตามใจแม่ค้าเลยตามใจแม่ค้าแม่ค้าอยากใส่แบบไหนตามใจเลยค่ะ ตามสบายแม่ค้าเลย เอาใส่เส้นมะละกอก่อนเลยค่ะ ตามใจแม่ค้าเลยค่ะ
ก็
อ้าว ใส่น้ำปลาแล้วนะคะ ไม่เค็มนะคะแม่ค้า ไม่ชอบเค็มอะค่ะ
ค่ะ
โอ้ใส่พริกที่หลังเหรอคะ โอ้ขอเผ็ดๆนะคะ โอ้แม่ค้าใช้มือหยิบเลยเหรอคะ ล้างมือหรือยังคะเนี่ย
ล้างมือแล้วค่ะ เอา
ยังไงต่อคะ ตำหรือยังคะเนี่ย
ใส่ผัก
โอ้พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พริกมันเผ็ดค่ะ อันนี้พริกยี่ห้อนี้เผ็ดมากค่ะ เดี๋ยวจะแสบท้องค่ะ ตำเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอขอดูนิดนึงนะคะ นี่นะ คือว่าสากจริงๆของครกตัวนี้นะคะ เป็นครกจิ๋วตัวนี้ เป็นครกไม้ตัวนี้ คือน้องเยี่ยมไหมเขา
มันจะใส่
น้องเยี่ยมไหมเขาได้ทำสากหายนะคะ ก็เลยหาสากแทนก็คือเอาไม้แบบนี้นะคะ ดัดแปลงนะคะ โอ้โห เสียงตำน่ากินมาก ใส่มะเขือเทศด้วยค่ะ ใส่มะเขือเทศด้วย ชอบกินเยอะๆค่ะ โอ้ ฝีมือแม่ค้าตัวจิ๋ว ต้องแซ่บแน่เลย เป็นยังไงคะ ได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
โอ้ เรามาดูกันเป็นยังไงคะ โอ้ โอ้ น่ากินมากค่ะ มีสีสันด้วย จะอร่อยแค่ไหนเรามาดูกัน
เสร็จแล้วค่ะ
ออกมาแล้วนะคะ นี่หน้าตาส้มตำจากร้านใยไหม จะเป็นยังไงชิมกันเลย อ่ะ เดี๋ยวแม่ชิมก่อนนะ
ทำก่อนเลยทำอีก
เอา
ทำอีกให้แม่ค้า
ชิมแล้วนะคะ งอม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 อือหือแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีเป็นไงคะ หน้าตาโอเคใช้ได้ แซ่บอีหลีค่ะ เอาตามให้ใครอีกล่ะคะแม่ค้านั่น แม่ค้าจะกินเองเหรอคะ
ค่ะ
เอาใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลา โอ้ ใส่อะไรคะนั่น
ใส่ผักค่ะ
ใส่ผัก ผักอะไรคะ
ไม่รู้อะค่ะ
ไม่รู้ เขาเรียกว่ามะเขือค่ะ
มะเขือแล้วก็
เอาใส่มะเขือเทศด้วยค่ะ มะเขือเทศเยอะๆนะคะ
ใส่หนึ่ง
จะได้ผิวสวยๆค่ะ
ไม่เอาค่ะใส่หนึ่งอันแบบแบบลูกค้าก็ได้ค่ะ
นะคะ ว้าว ต้องอร่อยแน่เลย
ใส่อีก
เอ้า อันนั้นใส่แล้วค่ะ เอา
ใส่เป็นกัน
เอาไปรวมกันได้ยังไงล่ะคะ โอ้ยแม่ค้านี่ ขี้เหนียวนะนี่
ไม่ขี้เหนียว
เอาของ เอาของเหลือแล้วไปใส่รวมกันเนี่ย ขี้เหนียวมานี่แม่ค้านี่
ไม่ขี้เหนียวค่ะ
โอ้ยพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ เค็ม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 โอ้แม่ค้าระวังเป็นโรคไตนะคะ ใส่น้ำปลาเยอะจังเลยค่ะแม่ค้า เอาเสร็จหรือยังคะโคกเนี่ย
เสร็จ
โคกนี้เขาเรียกว่าตำอะไรคะเนี่ย ตำมั่วหรือเปล่าคะเนี่ย
ตำปูปลาร้าค่ะ
เอาตำปูปลาร้า คิดว่าตำมั่ว ตำมั่วซั่ว เอาตักใส่จานเลยค่ะ หิวแล้วค่ะแม่ค้า โอ้โหน้ำลายไหลเลยเนี่ย กลิ่นหอมมากเลย เอาตักใส่จานเลยค่ะ โอ้โห น้ำลายไหลแล้วเนี่ย กลิ่นหอมมาก ร้านนี้ส้มตำถูกมาก ราคาเท่าไหร่นะคะ
สิบบาท
สิบบาทเหรอคะ ให้ไปเลยยี่สิบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้ารวยค่ะ ลูกค้าใจดี ให้แม่ค้าไปเลยยี่สิบ นี่นะคะ หน้าตา โอ้ สีสัน สวยมาก น่ากินมาก แต่จะอร่อยแค่ไหนต้องชิมกัน ชิมมะเขือก่อนเลยนะ นี่นะคะ อืมอืมอีกคำนะคะ อืมอืมอร่อยมากเลยค่ะแม่ค้า
ตำต่อ
โอ้แม่ค้าต้องขายดีแน่เลยดูสิคะ ลูกค้ารอคิวเยอะเลย
ติดตามน้องใยไหมด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กด subscribe ข้างล่างด้วยนะนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บ